สวัสดีค่ะ ดิฉันนางชนิกาดีหลายนะคะ เป็นผู้ปกครองของเด็กหญิงธนพรดีหลาย โรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศ ชั้นป สามทับหนึ่งค่ะ จากน้องที่เคยได้รับ เข้าร่วมโครงการรักษาศีลห้าทางโรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศที่จัดทำขึ้นมานะคะ ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นหลักๆก็คือ น้องได้ช่วยเหลือตัวเองมากขึ้น ช่วยเหลือผู้ปกครองมากขึ้น จากเดิมที่แม่ต้องคอยพูดบ่อยๆ ซ้ำๆ ว่าให้ทำงานบ้านบ้าง ช่วยเหลืองานบ้านบ้าง เล็กๆน้อยๆ น้องก็ยังนิ่งเฉย แต่เมื่อเข้าร่วมโครงการแล้ว น้องก็มีพฤติกรรมที่ดีขึ้นมา ความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้น กับน้องตัวน้องเอง จากที่เคยบอก บ่อยๆ ก็กลายเป็นว่าน้องทำด้วยตัวเอง ก็คือ คุณแม่ซักผ้าแล้ว เห็นคุณแม่ซักผ้าก็จะเอาผ้าไปช่วยตาก เมื่อแห้งแล้วก็เก็บพับเข้าตู้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย วันไหนที่ไม่มีการบ้านเลิกโรงเรียนแล้ว น้องก็จะ ล้างจาน กวาดบ้านให้คุณแม่ วันไหนที่ยุ่งๆ คุณแม่ก็ดีใจนะคะ ที่น้องช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือผู้ปกครองได้ หลังจากที่เข้าร่วมโครงการนี้แล้ว พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ก็คือ ช่วยเหลือคุณยายได้เพิ่มมากขึ้น คุณยายอายุ แปดสิบหก ปี คุณยายก็ต้องดูแลคุณยาย พาคุณยายเข้าห้องน้ำ พาคุณยายทานยา แล้วตอนเย็นก็อยู่เป็นเพื่อนยาย เพราะว่า คุณยายช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก็ช่วยเหลือ น้องยังมีพฤติกรรมที่บ่งบอกว่า มีแนวโน้มที่ดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ช่วยช่วยเหลือตัวเอง ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือผู้ปกครองได้ ต้องขอขอบคุณคณะคุณครูทางโรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศทุกท่าน และก็อยากให้มีโครงการดีๆนี้เกิดขึ้นอีกหลายๆโครงการค่ะ ขอบคุณค่ะ